ไม่ได้ภาพนิ่งค่ะ นี่ เป็นอย่างนี้คือวันนี้น้ำอุ่นมากแม่
ด้านหน้านะคะจะเป็นเกาะปากเกาะแล้วก็ด้านซ้ายมือไปห่างจากโรงแรมประมาณ 20-25 นาทีถ้านั่งเรือไปจะเป็นเกาะห้องหลังจากเกาะห้องตรงไปค่ะก็จะเป็นเกาะยาน้อยเกาะยาใหญ่แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น ภูเก็ตพังงา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ่มนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่กระบี่ก็จะมาพาชมห้อง baan yan tree นะคะวันนี้เราก็มาพักรีสอร์ทชื่อว่า baan yan tree ค่ะที่กระบี่ไปดูกันเลย นี่พอเข้ามาตอนแรกใช่ปะก็จะเป็นโซนครัวก่อน ก็คือจะแบบมีชากาแฟให้หยิบทานได้นะคะ บริการ 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็พอเดินทางขวาตรงนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นห้องนอนเล็ก คือเป็นห้องของเราเอง ซึ่งตรงนั้นจะเชื่อมกับห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นห้องน้ำเล็ก สำหรับห้องนอนเล็กนะสำหรับห้องเมื่อกี้ที่มันจะเชื่อมกัน แล้วพอเข้ามาตรงเนี้ยตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่ามุม ทานข้าว คือเหมือนห้องนี้เป็นห้องนอน4คนใช่ไหมก็จะมีส่วนกลางด้วย ตรงนี้ก็คือมาม่าป๊ากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ คือมันจะเป็นแบบเก้าอี้หลุมเข้าไปนั่งในสระแบบเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของที่นั่ง พักรอนะ แล้วห้องเนี้ยใช่ป่ะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ของป้ามาก็คือ มองเข้าไปอ่ะก็จะมีห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็คือสวยมาก คือออกแบบดีเวอร์ คือตรงพื้นตรงเนี้ยแบบว่าเป็นเกล็ดปลานะ เป็นแบบขาวดำ แล้วก็พอมองออกไปเนี่ยจากเตียงก็คือจะเป็นแบบวิวทะเล แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำ ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำที่ตรงนี้อีกอนาคตจะเป็นบ่อแบบบ่ออุ่น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ แล้วก็อันเนี้ยก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำของเราเอง แล้วก็ที่นั่งข้างนอก นี่เจอหมาม้าอีกแล้ว มาหันมานี่สิ แล้วก็ชมวิว ห้องนั่งได้เลยค่ะ Hi
ฮัลโหล Hi
ไม่ได้ภาพนิ่งค่ะ
อ่า
นี่ เป็นอย่างนี้ คือวันนี้น้ำอุ่นมากแม่ นี่ก็จะเป็นบ้านแบบว่าของที่อื่นของห้องอื่นใช่ไหม
ได้สัก3-4 เดือน
อ๋อคืนหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เหรอ
มามา
คืนหนึ่ง20,000 กว่าบาทสองห้องนอน
เอ้ย โอ้ยแพงน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรี
เขาบอกตอนนี้ลดเหลือ2-3 พันเอง
ไม่มี2-3 พันไปอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ทะเล
แต่ว่า 2-3 พันเอง
มันจะไม่มีสระนะม่า
อันนี้มีสระด้วย
อันนี้มีสระของเราเอง
นี่
ยังไม่ได้ลบ อ้อย ยังไม่ได้ลบมา
น้ำแล้วอ่ะ อ๋อมันกำลังถ่ายอยู่
อาม่าเห็นพระอาทิตย์ตกไหม
โอเค
อามาเห็นพระอาทิตย์ตกไหม นี่พระอาทิตย์กำลังตกเลยค่ะม่า
นี่นะคะก็สั่งอาหารมากินในห้อง มีสปาเกตตี้ ข้าวผัดสับปะรด ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็สปาเกตตี้นะคะ น่ากินมาก นี่เขาก็มีให้เช่าคายักใสด้วยนะคะ ฟรี มีคายักใสแล้วก็มีคายักธรรมดา แล้วก็มี paddle board นี่ ให้ลมพัดเหรอ
แกติดทราย
เจติดทรายนะคะ ชิวจะมีที่กินข้าวแบบเบิร์ดนะคะ แล้วก็มีที่นั่ง ให้มานั่งได้
โอ้โห
โอ้โห แล้วลงไปเล่นได้ด้วย เมื่อกี้ทำไมนะ ธรรมดา
ธรรมดา
เหมือน
แบบเราดี
นี่มีที่ถ่ายรูปนี้ด้วย แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์ ก็มีสระว่ายน้ำเด็กด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปตรงสะพานตรงนู้นที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ให้ไปถ่ายรูปได้นะคะ นี่ไงสระเล่นสระว่ายน้ำเด็ก นี่
นี่สนใจเล่นคายักเล่นเรือไหมครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เช่าคายักนะคะ แล้วก็ thunderboard นี่สามารถเช่าตรงนี้ได้ฟรีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบห้องพักต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบนี้ ข้างล่างมันจะแพงกว่า เพราะว่ามันจะ access ออกมาได้เลย แต่ถ้าเป็นห้องใหญ่ที่เราอยู่ห้องนอน 2 ห้องนอนอะไรเงี้ย ก็คือจะอยู่ด้านบน จะเป็นห้องใหญ่ มีชิงช้าบนน้ำด้วยอ่ะ แต่คือตอนเช้าไม่ได้อยู่บนน้ำนะ ตอนเช้าที่เรามาเล่นน่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นตอนนี้กำลังดีเลย
ยืนดีกว่าจะได้เห็นทะเล
ก็เห็นที่ทำไมไม่เห็นนะ
เห็นยืนก็เห็นทะเลเยอะกว่านี้ยิ่งเตี้ยก็ยิ่งเห็นทะเลน้อย
อ๋อ ถึงให้หมายืนเหรอ
ไม่ต้องยืนขนาดนั้นก็ได้ต้องชู
อย่างนั้นไม่เห็น
ปกติ
ป้ายืนถ่ายดีกว่า เข้าเลยค่ะ นี่กำลังเดินไป Bird's Nest นะคะ ตรงนี้ก็จะมี3อันแล้วก็ต้องจองเป็นเวลานะคะ
เมื่อกี้ร้อนมากนะคะ เราก็ต้องมากินข้างในใต้ร่มแทนค่ะกินตรงนี้กัน
เช้าวันสุดท้ายแล้ว จะไปที่ภูเก็ตแล้วนะ วันนี้ไปกินข้าววันสุดท้าย
ไหนนั่งไหนกันอ่ะ